반짝반짝 두근두근 하나하나.เอ๊ะเรานี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนของสวนสยามอะ
เออ
ที่ไหนไม่รู้ครับ ที่รู้ๆผมอยู่ในใจคุณผู้ชมเสมอ
โอ
แสดงว่าอย่างเงี้ยอยู่ไม่นานแน่นอนวันนั้น
้ย
confirm นะคะ
คือวันนี้เราจะลองใช้กล้อง Panasonic Lumix FZ100
ครับ
ค่ะ
นะซึ่งมี ซูมถึง 24 เท่านี่
โอ้โห
ทีนี้ซูม 24 เท่านี้
24 เท่า
Optical Zoom ธรรมดานะเสร็จแล้วเขามีซูมระบบอัจฉริยะ
ครับ
ค่ะ
รวมแล้วเป็น 32 เท่าด้วย
32 เท่า
32เท่าโอ้ my god
มันช่วยซูมได้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยกล้องตัวนี้เนี่ยไม่ใช่เขาเรียกว่า 2 in 1
2 in 1
คือกล้องเนี่ยนอกจากเป็นกล้องถ่ายภาพนิ่งแล้วเนี่ยยังเป็นกล้องถ่ายวิดีโอได้ด้วย คุณภาพเป็น Full HD
Full HD
Full HD มันหมายความว่าเวลาถ่ายออกจอทีวีที่เป็นพลาสมาหรือเป็น
แปลว่าอะไรคะอาจารย์
LCD แบบจอใหญ่ๆ แล้วก็แบนๆเนี่ยนะโอ้โหแบบชัดแจ๋วเลยในนี้เนี่ยมันมีซีนถ่ายภาพ
ครับ
slow motion เดี๋ยวเราถ่ายภาพนิ่งเนี่ยผมจะใช้ซีนถ่ายภาพ portrait ที่ portrait เนี่ยเขามีให้เลือกด้วยนะเห็นไหม portrait ไม่ใช่ portrait ธรรมดา
โอ้
อ๋อโอ้
portrait normal
มีแบบธรรมดา
มีธรรมดา
portrait soft skin
อ๋อ
เป็น
เอา
เป็นแบบว่า
แบบหน้านวลปะหน้า
เนียนๆหน่อย
วิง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 ได้ครับ
นวล
portrait outdoor
เอาดอแบบอย่างนี้ก็ได้
เอาดอก
เขา portrait แบบ indoor
ถ่ายด้านในใน
indoor จะในร่ม
นี่
บ้าน
ก็ได้
แล้วก็ portrait แบบ creative creative หมายว่าเราจะเซตความชัดลึกชัดตื้นแค่ไหนแล้วแต่เรา
เอ๊ะ
ทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้ portrait แบบ outdoor เพราะเราอยู่ outdoor นะในการถ่ายภาพนิ่ง
ใช่ครับ พูดถึงความอัจฉริยะของ Panasonic FZ100 และอยากจะเจอของจริงครับ ถ้างั้นก็
เดี๋ยวลองดู
พอดีวันนี้ผมไม่ว่างครับติดธุระต้องยืนหน้าตาดี เดี๋ยวจะส่งโบนัสไปเล่นของ
ไม่ไปด้วยกันเหรอคะ
ที่ติดธุระหน้าตาดีอยู่ไม่รู้ว่าภาพนิ่งจะแน่นิ่งหรือเปล่าครับ
เราถ่าย before กับ after นะ before ก็คือถ่ายก่อนที่จะขึ้น
อันนี้ before หรือ be careful ครับ ผมว่าน่าจะ be careful ควรระมัดระวังนะครับ
สังเกตว่ามันมี face detection ด้วยเห็นไหมฮะก็จะมีโหมด
อ๋อใช่ครับ
face detection ด้วย
อ๋อ จะติดตามใบหน้าอยู่อย่างนี้อ๋อ
นะ face detection เนี่ยมันประกอบไปด้วยเป็นระบบ AF tracking ด้วยก็คือมันจะเคลื่อนที่ตามวัตถุเห็นไหมฮะ
ครับ
พอผมเลื่อนปั๊บมันก็เคลื่อนที่ตาม
อ๋อ
นอกจากนี้เนี่ยกล้องตัวนี้มันยังมีระบบกันภาพสั่นไหวด้วย
อ๋อ
เขาเรียกว่า power OIS เลนส์เนี่ยมันจะ shift นะ shift ตามนะครับนอกจากนี้เนี่ยมันยังมีระบบ
ครับ อ๋อ
IISO ก็คือเขาเรียกว่าความไวแสงอัจฉริยะ
IISO ความไวแสงอัจฉริยะด้วยอีกหนึ่งอย่าง
มันจะดูจาก ระยะทางที่เราดึงเนี่ยแล้วก็อาจจะเร่ง
ครับ
ISO ให้สูงขึ้น
อ๋อคือเขาจะปรับ ISO ของเขาเองเลย
เพื่อจะชดเชยให้ shutter speed สูงขึ้นตาม มันจะได้จับภาพหยุดนิ่งได้
โอ้โห
ทีนี้เราถ่ายภาพนิ่ง before ไปแล้วเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอ before กัน
เดี๋ยวมาดูว่า
เราไปที่โหมด scene นะครับไปที่โหมด scene
อย่างที่อาจารย์บอกก็คือไปที่ scene นะครับ
แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น HS High Speed Movie
High Speed Movie
นะครับโอเคทีนี้เราก็ซูมเข้าไปหน่อยแล้วก็ถ่ายนะครับ ก็กดถ่ายปั๊บ ตอนนี้ถ่ายอยู่ครับ
ถ่ายก็อย่างที่อาจารย์บอกก็กดที่ชัตเตอร์อย่างเดียว
ครับ
แล้วต้องค้างไว้ไหมครับ
ไม่ต้องค้างครับ
ไม่ต้องค้างไว้ปล่อยได้เลย
กดอีกทีก็หยุดครับเนี่ย now lighting
ครับ อ๋อก็กดอีกหนึ่งทีแล้วก็หยุด แล้วมาดูว่าผลงานการถ่าย slow motion before ก่อนขึ้นเป็นอย่างไร ไปแล้วครับไปแล้ว
ทีนี้เรามาถ่าย ภาพนิ่งตอน
After
after
มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
after ตอนนี้รู้สึกตาปลือหน้าซีดลงเห็นไหมฮะ
ตาปลือ หน้าซีดเริ่มขาวเริ่มขาวครับขึ้นอีกสักรอบสองรอบคิดว่าจะขาวมากกว่านี้
อันนี้ before เห็น้ไหม
อันนี ตอนขึ้นดู
ชื่นมื่นชื่นมื่นหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส อันนี้ after เห็นไหม after
After อันนี้ดู
after
ใบหน้าดู
ดูขาวขึ้นอันนี้เป็นกระบวนการการทำผิวขาวนะคะพอลงมาจากเครื่องเล่นปุ๊บขาวจั๊วเลยนะคะ
อันนี้เป็น whitening
เดี๋ยวเราไปหามุมอื่นถ่ายต่อแล้วก็ใช้เทคนิคอื่นๆต่ออีกโอเค
ถ้างั้นเช็ด โอเคครับกับ Panasonic FZ100 ไปกันเลย ตอนนี้อาจารย์ครับเราอยู่กันที่หน้าเครื่องเล่นเมกาแดนครับ
อ๋อก็เลยแดนซ์ใหญ่เลย
ต้อง dance ด้วยค่ะอาจารย์ต้อง dance ด้วยค่ะ
ต้อง dance ด้วยครับอาจารย์แล้วตอนนี้อยากจะมาทราบ <laughs> ผมหยุดก็ได้ครับอาจารย์ <laughs> Panasonic FZ100 เนี่ยยังมีความสามารถพิเศษอะไรอีกครับอาจารย์
คือกล้องตัวนี้เนี่ยนะครับ มันมีจอนี่เห็นไหม เมื่อกี้ผมยังไม่ได้เปิดจอให้ดู
จอ
โอ้ยมันหมุนได้ด้วยค่ะ
มันจอ3 นิ้วหมุนได้ด้วย
3 นิ้วหมุนได้ด้วย โอ้โห
นี่ ชอบอยากถ่ายตัวเองก็ถ่ายได้ไหม
เรียกว่าถ่ายตัวเองก็ได้ไม่มีปัญหา
ยอดมากค่ะอาจารย์
นะแล้วเลนส์ตัวนี้เนี่ยนะลืมบอกว่ามันเป็นเลนส์ไลกาด้วย
โอ้ เล่นไลก้าด้วย
เลนส์ชั้นดีจากเยอรมันแล้วด้วยเซ็นเซอร์เนี่ยเซ็นเซอร์ขนาด14ล้านพิกเซล
14 ล้านพิกเซล
มันมีโหมดอีกโหมดหนึ่งเขาเรียกโหมด My Color นี่เดี๋ยว
My Color
My Color เป็นยังไงคะอาจารย์
เราจะลองถ่ายรูปด้วยโหมด My Color ดูนี่ เป็นรูปจานสีเห็นไหมหมุนตรงนี้เป็นจานสีนะเราสามารถสมมติเราถ่ายวิวทิวทัศน์หรืออย่างอะไรเราจะเปลี่ยนเนี่ยสังเกตนะเรากดเมนูป๊อปนี่อันนี้
จานสีครับ
dynamic art เห็นไหม
ค่ะ
สีมันก็จะสดๆหน่อยนะ
ใช่ครับ
นี่เปลี่ยนเป็น high dynamic
High Dynamic
นี่ monochrome
อ๋
อ๋อถ้า
อ
เห็นไหม
monochrome สี
อุ๊ยสวยมากคือภาพมัน
เจ็ดสี
มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆสี
เนี่ย elegant นะ
ครับ
นี่ pure
อ๋อ
สีจะออกซีดๆนิดนึง
อู้
เรโทร
retro
คือสามารถเลือกได้เลยตามที่อยาก
ออกแนวเหลืองๆสักหน่อยเร
นะ
ได้
โทร
expressive นะโอ้โห
อ่าฮะ
แล้วก็ custom นี่คือแล้วแต่เราไปตั้งข้างในได้ saturation เน้นสีอะไรเน้นได้หมด
แล้วแต่ อ่าฮะ กล้องนี้ก็ตามใจเราจริงๆครับ FZ100
เนี่ย film grain film grain นี่ขาวดำแบบว่า contrast สูงอ่ะแล้วยังมี
คือ
pinhole อีกเห็นไหม
อ๋อมี pinhole ด้วย
มี pinhole ด้วยเห็นไหม
ครับ
pinhole อ่ะถ่ายให้เหมือนอยู่ในรูsilhouette ก็ได้นะ
silhouette ก็ได้ด้วยเหรอครับ
อ๋อ silhouette
silhouette แต่ว่าเราต้องลุกถ่ายย้อนแสงหน่อย
เราต้องถ่ายย้อนแสงก็จะเป็น silhouette ได้ด้วย
อ๋ออ่ะถ่ายย้อนแสงถ่ายย้อนแสง
เพราะนั้นเราก็จะใช้โหมด
ได้
My Color เนี่ยสร้างสีสันของรูปได้แล้วแต่เราชอบ แล้วทีนี้เวลาเกิดเราใช้โหมดอื่นที่มันไม่ใช่ My Color เนี่ยนะ
ครับ
เช่นโหมด A โหมด P โหมด S ที่เราปรับแต่งรูรับแสง shutter speed เองเนี่ยนะครับ เรายังสามารถจูนสีได้ด้วยเหมือนกันนะครับ
จูนยังไงคะอาจารย์
โดยการที่เราพอเราเป็นสมมติว่าเป็นโหมด P เรากดเมนูปั๊บเนี่ยนะกดคลิกเมนูปั๊บเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเลื่อนตรงนี้เห็นไหม film mode เห็นไหมเป็น dynamic
เป็น dynamic
เป็น
เป็น
เป็น negative เป็น
nature
nature เป็นแบบ
เห็นไหม
nature เป็น
ธรรมชาติธรรมชาติ
เป็น smooth เป็น
smooth
vibrant นะครับ
vibrant
เป็น nostalgic ก็คือแบบ ภาพ look โบราณโบราณหน่อยนะครับ
อ๋อ
หน้าพี่เอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องใช้โหมดนี้เลย
standard อันนี้ black and white standard
คือสีภาพสวยมากค่ะอาจารย์
แบบไหนก็ได้มีหลายแบบ
ครับคือจะเข้าไปเล่นในรูปแบบลูกเล่นไหนก็ได้คือกล้องตัวนี้อัจฉริยะ
ครับ
취한 눈빛 oh, 나를 또 바라보았지.
จริงๆ
눈빛이 마주치는 순간 난 숨을 쉴 수가 없었지. Yeah. 그대야말로 하늘이 내려주신 진정한 honey지. Oh. Hey, 거기 그래 자기 원만하면 내게 오지. 우리 여기에서 둘이 멋.